ONE ลุมพินี 117 คู่ไหนมีประเด็นเด็ดเนี่ย วันนี้ผมคัดมาให้แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับคนที่กำลังรอศึก ONE ลุมพินี 117 กันอยู่ วันนี้เจอปาล์มนะครับ แล้วก็มาเจอกันเลยนะ กับประเด็นนี้นะ ของศึก ONE ลุมพินี 117 นั่นเอง เปิดกันที่ fight card กันนะครับ fight card นี่ก็เห็นแล้วนะว่าคู่เอกเนี่ยคือคู่ของทางด้านยอด IQ นะครับ เจอกับทางด้านอาเลซิโอมาลาเทสตานั่นเอง ส่วนรองคู่เอกนะครับเป็นคู่ของทางด้านคัมภีร์เทวดานะครับ จะมา พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับในการปะทะกับทางด้านเอลบรูสนั่นเองนะครับ และ คู่เอกภาคอินเตอร์ในวันนั้นนะครับไทสันแฮร์ริสันกับเคนดูครับเขากลับมาแล้วครับไทสันแฮร์ริสันใครที่เป็น FC ของไทสันและรอดูอยู่บ้างคอมเมนต์มาหน่อยซิ คัดมาแล้ว 3 คู่อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้เลย เป็นตามนี้เลยนะครับ คู่ของทางด้านยอด IQ นะครับคู่นี้มีประเด็นแน่ๆครับเพราะว่ายอด IQ เองก็จ่อที่จะฟันสัญญาขึ้นสู่ ONE ใหญ่อยู่แล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า วันนั้นเขาจะปิดเกมมาลาเทสตาจนเข้าตาบอลแล้วฟันสัญญาไปได้หรือเปล่าก็ต้องไปรอดูกันในวันนั้น ส่วนอีกคู่หนึ่งคือไทสันกับเคนดูคู่นี้ใส่กันสุดแน่นอนครับ สมกับการเป็นคู่เอกภาคอินเตอร์แน่นอน และอีกคู่หนึ่งคือคัมภีร์เทวดากับเอลบรูสคู่นี้เหมือนจะไม่มีอะไรแต่มันก็มีอะไรแอบแฝงอยู่นะครับอ่ะ ไปดูกันในคู่แรกกันเลยดีกว่าครับ คู่ของทางด้านยอด IQ ปะทะเดือดกับอาเลซิโอมาลาเทสตาไอหนุ่มพลังเดือดจากดินแดนอิตาลีนะฮะ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าคู่นี้เนี่ยมีภาษีอะไรยังไงที่ฝั่งไหนกันบ้างนะ มองในมุมของเรื่องสัดส่วนนะครับ ผมบอกเลยนะว่า รอบนี้ ONE ลุมพินี 117 เนี่ยเปรียบมวยมาได้แต่ละคู่นี่ถือว่าดีนะครับ แล้วก็โอเคเลยทีเดียวนะครับ ปาดหัวตัวเข้ากันครับ คู่นี้นะ 177เซนติเมตรนะครับ กับอีกคน 175เซนติเมตรโอ้โห มันห่างกันแค่2เซนติเมตรไม่น่าจะมีผลอะไรนะครับสำหรับคู่นี้ ถ้าเราซูมไปดูในฟอร์มการชกต้องบอกเลยนะครับว่ายอด IQ เนี่ยเก็บชัยชนะมาเยอะกว่าจริงๆนะครับ ต่อยมา 10 ไฟต์นะครับ ชนะถึง 9 ไฟต์แพ้แค่ไฟต์เดียวให้กับอเล็กเซบาริโกไปนะครับ win rate เนี่ยตึงๆเลยนะครับ 90%มองแบบไวๆ และไฟต์ล่าสุดนี้ก็เอาชนะทางด้านบริสเดลวันไปได้นะครับ ในศึก ONE ลุมพินีที่ 109 นั่นเอง ไฟต์นี้ก็เหมือนจะมีดราม่านิดๆหน่อยๆนะ เรื่องจิ้มตาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ส่วนทางด้านอาเลซิโอมาลาเทสตาเองนี่5ไฟต์นะครับ ชนะมาถึง 3 ไฟต์ด้วยกัน ถ้ามองแบบไวๆก็ฟันไปถึง 60% win rate มองแค่ในรายการ ONE เท่านั้นนะครับสำหรับทั้งคู่นะ ไฟต์ที่แล้วนี่ก็เป็นไฟต์อีกไฟต์หนึ่งเลยนะ ที่เจ้าตัวกดน็อกทางด้านคัมภีร์เทวดาไป ไฟต์นี้เนี่ยโอ้โห เจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันครับ ตอนที่คัมภีร์เทวดาใช้จังหวะชั้นเชิงรอชิงจังหวะ2เนี่ยเตะลั่นอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้มันก็แพ้ความดุดันของมาลาเทสตานั่นแหละ กดจิ้มเข้าไปนะครับ ตอนคัมภีร์เทวดาชวนแลกหมัดไปไม่เป็นเหมือนกันตายคามุมไปเลยนะวันนั้นนะ ดูเดือดจริงครับสำหรับมาลาเทสตานะครับฝีไม้ลายมือนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับคู่นี้ผมบอกเลยนะ คนหนึ่งบู๊ดุเดือดแน่นอนอีกคนหนึ่งเนี่ยเหมือนกับบุญนะครับ มีบู๊มีบุญละกันเอางี้ดีกว่านะครับสำหรับทางด้านยอด IQ ใส่กันสุดใส่กันมันสมกับเป็นคู่เอกแน่นอนแล้ววันนั้นเนี่ยมันจะเป็นอีกวันหนึ่งเลยนะครับที่จะเป็นวันนะครับธงชัยวันหนึ่งหรือเปล่าสำหรับทางด้านยอด IQ นะที่จะสามารถ ชนะได้แบบประทับใจซึ่งเงื่อนไขในวันนั้นถ้าเขาจะฟันสัญญาได้เนี่ยเขาต้องกดรับ ใส่ ทางด้านอเลซิโอมาลาเทสตาให้ได้นะครับซึ่งมันก็ยังยากอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าถ้ายอดไอคิวไปดูการบ้านในไฟท์ที่มาลาเทสตาโดนทางด้านอับดุลลาสอยล่วงไปในการโดน body shot เนี่ยวันนั้นถ้ายอดไอคิวใช้จังหวะเดินเข้าเดินออกนะครับต่อต่อเข้าทำต่อต่อเข้าทำเผลอจังหวะให้กับทางด้านมาลาเทสตาเนี่ยเผยจุดอ่อนให้เห็นแล้วเนี่ยเปิดท้องแล้วเนี่ยแล้วเข้าไปหวดเต็มแข้งแลกแข้งเข้าไปหรือเข้าไปปล่อยมาชุด1 2 3 4แล้วขึ้นคางเนี่ยมันก็มีโอกาสกันที่เขาจะกดทางด้านมาลาเทสตาล่วงได้ในวันนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองนะว่าวันนั้นเนี่ยครับยอดไอคิวน่าเชียร์ครับแล้วถ้าบอกว่าคู่นี้เนี่ยดีกรีความมันเนี่ยเต็ม5ดาวเอาเท่าไหร่ดีผมให้ไปเลยแล้วกัน4ดาวครับสำหรับคู่แรกยอด IQ กับมาลาเทสตา ไปกันต่อในคู่2ครับคู่นี้เป็นคู่เอกภาคอินเตอร์นะครับผมเคนดูนะครับปะทะกับไทสันแฮร์ริสันเรียกได้ว่าต้อนรับการกลับมากับ การที่เขาหายไปนานกันนะครับสำหรับไทสันแฮร์ริสันเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะน่าจะประสบอุบัติเหตุทางข้อมือหรือเปล่าไม่แน่ใจใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมนะครับคู่นี้นะครับจะเป็นคู่หนึ่งที่น่าจะดุเดือดเผ็ดมันไม่แพ้กับคู่เอกเลยนะครับเอกอินเตอร์อาทิตย์นี้ใส่กันเดือดมันแน่นอนและที่สำคัญเปรียบมวยมาได้สูสีอีกแล้วในเรื่องของส่วนสูงนะครับ ทางด้านเคนดูนะครับ182เซนติเมตรไทสันเนี่ย184เซนติเมตรห่างกัน2เซนติเมตรอีกแล้วสำหรับคู่เอกนะโอ้ใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับ body ดีทั้งคู่นะครับสัดส่วนโอเคเลยนะครับช่วงชกยาวดีทั้งคู่นะครับใส่กันมันแน่นอนไปดูฟอร์มในทางด้านของไทสันกันบ้างดีกว่านะครับไทสันนี่ไฟล่าสุดก็เอาชนะทางด้าน 10 หมื่นหรือโค้ชนายนี่แหละครับชนะคะแนนมานะครับในศึก ONE ลุมพินีที่68แล้วก็หายไปอย่างยาวนานกันเลยทีเดียวแต่ถ้าย้อนไปดูในไฟต์อื่นๆของแกเนี่ยก็โอ้โหสูสีเบียดกันมานะครับแต่ละไฟต์แต่ถามว่าเรื่องใจสู้เนี่ยแกมีขนาดนั้นไหมก็บอกเลยนะว่า เต็มร้อยอ่ะให้ไปเลยว่าเกินร้อยแล้วกันสำหรับไทสันนะครับในมุมของทางด้านเคนดูบ้างล่ะต่อยมา3ไฟต์นะครับไฟต์ล่าสุดเจอกับทางด้านอวตารนะ ไฟต์นี้ต่อยดีจริงๆครับต้องบอกงี้เลยนะครับแล้วก็เป็นอีกไฟต์หนึ่งเลยที่น่าเสียดายสำหรับเคนดูนะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าดูในมิติแล้วเนี่ยถ้าเทียบกันระหว่าง2คนนี้เนี่ยถ้ามองในมุมของความบ้านะผมบอกเลยนะว่าถ้ามองในเรื่องของฝีมือข้ามไปก่อนไทสันเนี่ยมีความบ้ามีความกระหายมากกว่าเคนดูประมาณนึงเลยนะครับแต่ถ้ามองในเรื่องของจังหวะชั้นเชิงเนี่ยวันที่เจอกับอวตารน่าจะเห็นแล้วนะว่าเคนดูเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่มีมิติในการยืนการเดินการออกอาวุธที่สวยงามมากๆนะครับเหมือนนักมวยไทยเลยนะครับอะไรอย่างนั้นเลยก็ว่าได้ยืนสวยกาดสวยนะครับชกดีนะครับแต่ก็โดนอวตารเบียดชนะไปวันนั้นก็สายตาแต่ละคนมองไม่เหมือนกันนะครับชนะคือชนะแพ้คือชนะเอ้ยแพ้คือแพ้ว่าไปตามนี้แล้วกันนะครับแต่ทีนี้ถ้าจะมองว่าเคนดูเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ในการสู้ไทสันได้มันขนาดนั้นไหมอาจจะสู้ได้มันนะครับถ้ามีจังหวะชิงจังหวะ2กันเกิดขึ้นหรือรอทำเกมที่มันแบบอาจจะเป็นเกมตั้งรับประมาณนี้เคนดูน่าจะเก็บกินวินไปไม่ว่าจะเป็นวงในหรือวงนอกน่าจะเก็บไทสันได้เหมือนกันนะครับและที่สำคัญลูกทีเด็ดของแกก็คือการสับศอกนี่แหละหรือว่าการตีเข่าเนี่ยตีตั้งแต่กลางวันเนี่ยทะลุกลางคืนเนี่ยตีได้ยาวๆเลยนะสำหรับเคนดูนะผมก็ชอบเหมือนกันนะสไตล์ของแก แต่ทีนี้เนี่ยนะครับถ้าให้มองกันจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังแอบหวั่นๆเหมือนกันนะถ้าจะเจอไทสันถ้าแกดุดันไม่พอนะครับใส่ไม่สุดตีไม่เข้าตีไม่กระหน่ำมากพอหรือแผ่วไปเนี่ยอาจจะโดนลูกบ้าของไทสันอย่างเงี้ยนะครับบทคามุมก็ได้นะครับในวันนั้นนะครับก็ต้องไปลุ้นเหมือนกันนะว่าหวยจะออกหน้าไหนแต่ถามว่าคู่นี้เนี่ยผมให้น้ำหนักไปทางใครหรือว่าเชียร์ใครเป็นพิเศษผมบอกเลยครับว่าผมมองไปที่ไทสันละกันแล้วขอพูดเลยนะครับว่าคู่นี้เอกอินเตอร์อาจจะมันกว่าคู่เอกในวันนั้นก็ได้นะคงจะใส่กันมีแตกมีหลับกันบ้างแล้ววันเนี้ยแล้วคู่นี้แหละมีโอกาสที่จะลุ้นโบนัสสูงจริงๆนะครับ ไปกันต่ออีกคู่หนึ่งนะครับที่มีประเด็นนะครับแอบแฝงคือคู่ของทางด้านคัมภีร์เทวดากับเอลบรูซนั่นเองครับคัมภีร์เทวดาเนี่ยไฟที่แล้วเนี่ยครับต้องยอมรับจริงว่าต่อยดีนะครับแต่มันพลาดไปนั่นแหละในช็อตที่ไปท้าดวลหมัดกับมาลาเทสตานะคู่นี้เนี่ยนะครับมันมีความเหลื่อมๆกันอยู่นะครับในเรื่องของช่วงชกนะเหมือนกับทางด้านคัมภีร์เทวดาเนี่ยจะสูงยาวกว่าทางด้านเอลบรูซถึง10เซนติเมตรด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วช่วงชกช่วงเตะเนี่ยน่าจะได้เปรียบมากพอสมควรเลยแต่ถามว่า มันจะเหลื่อมหรือมันจะกินเอลบรูซได้ง่ายขนาดนั้นไหมมันมีสิ่งหนึ่งแล้วที่ให้เห็นนะครับส่วนสูงต่างกัน10เซนก็จริงนะครับแต่ ไฟที่แล้วนะครับมาลาเทต้าก็ห่างกับแกเกือบ10เซนเหมือนกันแกก็เสร็จมาลาเทต้ามาแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมมองว่าเรื่องส่วนสูงช่วงชกถ้าใช้ได้ไม่ดีพอมันก็คงจะเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะสำหรับทางด้านคัมภีร์เทวดาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามองในมุมมิติการออกอาวุธโอเค นะครับในกติกามวยไทยเนี่ยก็ต้องยกให้คัมภีร์เทวดานั่นแหละนะครับคงจะออกได้สวยงามกว่าและก็หลากหลายกว่าความใจกล้าบ้าบิ่นมีอยู่แล้วนะครับการันตีจาก Road to One นะครับเต็มที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็สไตล์การชกเนี่ยนะครับดูเดือดนะครับในหลายๆมุมนะถ้าดูกันในวันนั้นนะครับเตะได้ดีเหมือนกันนะครับใช้แข้งดีวางแข้งดีนะครับมีหมัดหลอกมีหมัดล่อนะครับสำหรับทางด้านคัมภีร์เทวดา ถือว่าเป็นคนหนึ่งนะที่ออกอาวุธได้ดีเหมือนกันถ้าวันนั้นไม่พลาดนะครับไปชวนมาลาเทต้าแลกหมัดผมบอกเลยมีเปอร์เซ็นต์กันที่จะชนะแต้มในการเปิดตัวไปได้สูงเหมือนกันแต่ทีนี้มันพลาดไปแล้วนี่นะสิก็ต้องมาแก้กันในเกมนี้ละกันส่วนเอลบรูซนะครับหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินหรือหลายๆคนอาจจะชินกันอยู่แล้วนะครับเอลบรูซเองเนี่ยต่อยในศึก ONE เนี่ยนะครับ ต่อยแต่ในกติกาคิก boxing นั่นแหละไฟนี้มันจะเป็นไฟแรกนะที่เขาจะได้มาเปิดตัวนะครับในกติกามวยไทยถามว่าต่อยคิก boxing ดีขนาดไหนก็ชนะมารัวๆนั่นแหละมีแค่ไฟที่แล้วนั่นแหละที่เสร็จทางด้านยูกิโยซะไปนะครับยูกิก็ใช้หน้าแข้งนะครับหวดขาเอลบูสเจ็บนะครับไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวโซซัสโซเซนะครับเป็นการปราบมวยหมัดแบบเอาซะอยู่หมัดเลยจริงๆนะครับหมัดของเอลบูสนะครับ footwork ที่มันเคยทำงานได้อย่างดุดันในช่วงยก 1-2 พอโดนยูกิโยซะเตะเข้าให้นะครับเตะเข้าไปที่แข้งเตะเข้าไปที่กระดูกเนี่ยพอมันโดนบี้โดนกดโดนบดรัวๆเข้าแล้วเนี่ยไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับวันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจุดตรงเนี้ยคัมภีร์เทวดาจะเอาไปเป็นการบ้านหรือเปล่าแต่ถ้าให้เอาแข้งมาประสานกันเนี่ยโดยที่ไม่ได้ซ้อมนะครับในสไตล์ของคาราเต้ มันก็ต้องมีแตกมีหักกันบ้างก็ต้องระวังนะครับในมุมนี้ ทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะมองว่าโอ้ยคู่นี้เนี่ยคัมภีร์เทวดาคงจะกินหมูแล้วล่ะนะครับมีความเจนจัดในเรื่องของกติกามวยไทยมามากกว่าอยู่แล้วนะครับต่อยมวยไทยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็คงจะกินนิ่มเอลบรูซหรือเปล่าเฮ้อผมบอกเลยนะครับคุณคิดง่ายเกินไปแล้วเอลบรูซผู้นี้นะครับเขาเคยมาจากศึก RWS และเคยกด1ล้านเล็กหลับมาแล้วนะครับในกติกามวยไทย นะครับแล้วบวกกับมาต่อยคิกบ็อกซิ่งเนี่ย basic การออกหมัดการวางแข้งดีอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับบวกกับลูกทีเด็ดที่แกพกไปเกือบทุกไฟต์นะครับ back kick นะครับ ดอกนี้นะครับเข้าไปเลยนะครับที่ปลายไตโหจุกไปเลยครับเล่นซะ8แสนเล็กไปไม่เป็นนะครับบักตับหวานนะครับตาวาวเลยนะไฟนี้ยังประทับใจอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะมองว่าวันนั้นคัมภีร์เทวดาจะกินหมูนะครับพิชิตชัยเอลบรูซหรือเปล่าผมบอกเลยนะว่าโอ้เปลี่ยนความคิดซะเลยครับมันคงจะเป็นไปได้ยากงานนี้งานยากของคัมภีร์เทวดายิ่งกว่าเจอมาลาเทสต้าครับในการเจอเอลบูสนะครับโอ้โหเปรียบมาขนาดนี้สั้นกว่าก็จริงแต่ว่าแรงปะทะเนี่ยเหนือกว่าแน่นอนบวกกับ step การ footwork เนี่ยโหร้ายกาจนะครับวางแข้งก็ดีออกหมัดก็ดีมีที่เด็ดอีกนะครับมวยไทยนี่ก็ต่อยมาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วงานยากจริงๆสำหรับคัมภีร์เทวดาถ้ามองว่าวันนั้นเนี่ยผมจะมองไปที่ใครดีล่ะโอ้โหผมตอบไวๆเลยครับเอลบูสมีเปอร์เซ็นต์ในการเอาชนะคัมภีร์เทวดาสูงเหลือเกินนะครับในวันนั้นแต่หวยมันจะออกหน้าไหนก็ต้องไปลุ้นอีกทีในวันนั้นนะแต่ถามว่าคู่นี้ความมันระดับกี่ดาวผมให้สัก3ดาวแล้วกันนะครับอาจจะมีจังหวะจืดๆกันบ้างในช่วง 1-2 นะครับแต่ถ้าพลิกจังหวะพลิกเกมกันได้แล้วเนี่ยปลายยก 2-3 เนี่ยน่าจะมันไปถึงขั้นมีน็อกมีนับกันเลยก็ว่าได้รอดูแล้วกันครับว่าหวยจะออกหน้าไหนเป็นยังไงกันบ้างกับ3ตัวชอบที่ผมจัดมาให้ในวันนี้ในศึก ONE ลุมพินี117ครับไทสัน ยอด IQ และเอลบรูซเข้าตาพี่ๆหรือเปล่าครับหรือว่ามองต่างยังไงก็คอมเมนต์มาละกันและที่สำคัญเลยนะครับผมบอกเลยว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันในวันนั้นที่จะมีคนได้ลุ้นทั้งโบนัสและสัญญานะครับโดยเฉพาะทางด้านยอด IQ ถ้าเขาทำได้ด้วยการปิดเกมนะครับมาลาเทสตาได้นะครับที่เรียกได้ว่าแข็งนะครับยิ่งกว่าหินเนี่ยถ้าเคาะมาลาเทสตาล่วงได้หรือโดนนับหรือไปถึงขั้น TKO ถือน็อกเอาท์ได้เนี่ยนะครับ ฝันไม่ไกลแล้วนะยอด IQ ทำให้ได้นะครับวันนั้นลุ้นเหมือนกันนะครับอยากให้เขาได้สัมผัสนะครับสังเวียน ONE ใหญ่สักครั้งหนึ่งตามรอยพี่ชายตะวันฉายไปให้ได้นะส่งกำลังใจเชียร์ยอด IQ กันนะครับไฟนี้นะ นะครับส่วนคู่อื่นๆที่ผมชอบเนี่ยผมก็วงไว้ให้แล้วนะครับตามนี้เลยละกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆคิดเห็นยังไงหรือมองต่างตรงไหนก็คอมเมนต์มาจัดกันไปเลยในทุกกติกานะ muaythaiboxing และ MMA ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้กับประเด็นร้อนๆที่มาคุยกันในศึก ONE ลุมพินี117 หรือ ONEFridayFights117 นะครับเพื่อนพี่ๆคิดเห็นยังไงคาดหวังอะไรยังไงกันบ้างนะครับรอดูคู่ชกคู่เชียร์ตรงไหนยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาละกันสำหรับวันนี้เนื้อหาตรงไหนที่มันตกหล่นไปบ้างประเด็นไหนที่มันฟังแล้วขัดหูขัดตาเหลือเกินปาล์มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้า EP นี้คุยกันประมาณนี้ละกันในศึก ONE ลุมพินี17วันนี้ปาล์มลาไปก่อนสวัสดีครับพี่ๆดูคลิปให้สนุกนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้ารายการหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายฮะ